สวัสดีครับ EarthZahST นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับแน่นอนนะครับว่าวันนี้ตัวละครนะครับใหม่เข้ามาแล้วเนาะก็จะเป็นอายาโตะแสงนะครับผมก็มาเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละครจากตู้คานิวาลนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเปิดกันนะก็จริงๆผมก็ไม่ได้เร่งแท็ก ต้นโอกิริหรอกนะครับแต่ว่าผมจะเก็บไว้สักหนึ่งตัวละกันนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะโดนเท่าไหร่นะจริงๆล่ะผมจะเปิดแค่100แล้วกันนะถ้าได้ก็โอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเนี่ยขอให้ระหว่างทางเนี่ยได้เหรียญอัพดาวหรือว่าเหรียญอัพเลื่อนขั้นต่างๆนะครับที่เอาไว้ใช้ ปลด ขั้นของเขาแล้วกันเนาะนะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับก็เมื่อเช้าเนี่ยกดเป็น1ทีแล้วนะครับเดี๋ยวลองกดทีละใบนะครับ10ใบก่อนแล้วค่อยกดทีละ10นะครับผมดูซิว่า มันจะออกหรือเปล่านะครับเห็นว่ากดทีละใบแล้วมีโอกาสหรือเปล่านะครับมา <laughs> โอเคลุยกันนะครับ ไปนะครับ มา2ใบละ3นะครับ4ต้องมาแล้วเปล่า มันมีจริงหรือเปล่าเนี่ยแบบ เปิดทีละใบเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เปิดแบบทีละใบเลยนะ อายาโตะอายาโตะนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะชอบแบบเปิดทีละ10ซะมากกว่านะครับ โอเคนะครับอีก2ครั้งนะ <laughs> เฮ้ยเอาว่ะ เยอะ1ครั้งมันจะมีจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอย่างที่ว่าเนาะคานิวาลมันชอบหลุดเลทอยู่แล้วนะครับไปตัวอื่น เฮ้ย ได้นี่ดีนะ ออยอัพดาวนะครับ โอเคนะครับ มานะครับก่อนที่เราจะไปกด10กันนะ โอเคนะครับ เฮ้ยอ๋อมาแล้วนะครับ ขอให้เป็นอายาโตะแสงเลยนะครับเราจะได้ ไม่ต้องโดนเยอะนะโหแล้วมีลุงเดียวด้วยนะครับ ถึงเวลาแล้ว ใช่ป่ะ
Oh my god! Wow!
<laughs> โอ้โห มาเลยนะครับผมโอเคนะครับ คือ มาเลยเหรอเรียบร้อยนะครับอันนี้คือแบบตรงเป้าหมายที่ เราต้องการเนี่ยก็คือแค่ตัวเดียวนะครับเก็บไว้ตัวเดียวแล้วก็ ที่เหลือเนี่ย นะครับเราจะเก็บเพชรต่างๆเนี่ยไว้เปิดแพ็คที่เราจะเล่นนะก็คือ CCG นะครับผมก็ยังมีตัวละครที่อยากจะเปิดอยู่นะครับก็คือมันจะมีแสงเหมือนกันนะที่จะเป็นอาร์มอนแสงนะครับ ก็เก็บไว้เปิดอาร์มอนแสงด้วยนะ <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็คือเรียบร้อยภารกิจของเรานะครับแล้ว เปิดเนี่ยเรายังได้ภารกิจในส่วนของการทำกิจกรรมนะครับที่จะได้ของรางวัลตรงนี้ด้วยนะซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับในส่วนของเหรียญคริสตัลทะลวงสากลตรงนี้นะที่เอาไว้อัพหลังจากที่เรา อัพเป็น6ดาวแล้วนะครับก็เป็นเหรียญที่สำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะคลิปนี้ผมไม่ได้เปิดเยอะจริงๆนะครับก็เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ดูยาวๆนะครับหรือว่าได้ลุ้นยาวๆนะแต่ก็ถือว่าการเปิดทีละ1ใบเนี่ยก็มีการลุ้นเหมือนกันนะก็ถือว่าโอเคนะครับได้เหรียญทะลวงสากลไอ้นี่มาเนาะไว้อัพดาวทั่วไปมาด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของถ้าเกิดตัว CCG มาเราอาจจะได้ดูแบบเปิดยาวๆนะครับเพราะว่าผมจะเล่นแท็ก CCG เป็นหลักนะครับกับอันดิคุเนาะ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นทีมแท็กต้นอาโอกิรินะครับผมที่จะอัดอายาโตะผมว่าน่าจะเปิดตั้งแต่เช้าแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับดวงปังๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม